สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาคุยเรื่อง การซื้อปืน ก็ จริงๆก็มีคนคุยเรื่องนี้เยอะแล้ว ผมก็เขียนเรื่องนี้บ่อย แต่ก็ อยากคุยอีก เพราะว่าเห็นว่าช่วงนี้มันจะมี ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ เยอะ ก็ จริงๆเนี่ยมันก็บ้านเราเนี่ยถือว่า ค่อนข้าง สะดวกละกับการที่จะมีปืน ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยมันก็จะ ยุ่งยากกว่านี้หรืออาจจะเขาอาจจะไม่อนุญาตเลยก็ได้ อย่างญี่ปุ่น เพื่อนผมมาจากญี่ปุ่นก็ เห็นปืนก็กลัวปืนเข้าไปเลย ตกใจทำไมมีปืน โอ้ย พาไปยิงปืน เห็นตำรวจก็กลัว เพราะว่าไม่เข้าใจว่าการมีปืนในประเทศไทยเนี่ยมันมีได้ เพราะว่าที่ญี่ปุ่นเขามีไม่ได้เลย ที่เยอรมันก็มีปืนได้ แต่ก็ขออนุญาตค่อนข้างยุ่งยาก อังกฤษนี่มีได้แต่ปืนยาวปืนสั้นนี่มียาก หรืออาจจะแทบจะไม่ได้เลย ที่อื่นก็ประมาณอย่างเงี้ย ไทยเรานี่ก็ถือว่า ค่อนข้างจะออกจะเสรีด้วยซ้ำ ก็จะห้ามปืนที่อานุภาพร้ายแรงแค่นั้นเอง ก็สำหรับบ้านเราก็ง่ายๆครับหนึ่งขั้นแรกก็คือ เราก็ดูว่าเราจะซื้อปืนอะไร แล้วก็ไปขอใบอนุญาตซื้อป.3 มั้งนะน่าจะป.3 ใบอนุญาตซื้อ เสร็จปั๊บก็ ไปซื้อเสร็จก็ เอาไป ทำป.4 ก็แค่นี้ครับ ตอนขออนุญาตซื้อเนี่ยก็คือป.3 เนี่ย เราก็ต้องไปขอที่ อำเภอ สำหรับ ท่านที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพถ้าท่านที่อยู่ในกรุงเทพก็ไปขอที่ศูนย์บริการอะไรตรงวังชัยยาแถวสนามม้าเก่าอะครับ สำหรับนายทะเบียนเนี่ย ก็คือท่านนายอำเภอ อำนาจในการที่ท่านจะออกใบอนุญาตเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของท่านเท่านั้น ไม่ต้องมีเหตุผลอะไรท่านอยากให้ท่านก็ให้ไม่อยากให้ท่านก็ไม่ให้ ไม่ต้องไปหัวหมอโอ้โหอย่างนั้นอย่างนี้ มันมีแล้วครับหัวหมอทำเป็นโอ้โหทำไมไม่ได้อย่างนี้อย่างนั้น ไปฟ้อง ศาลก็บอกว่าตามกฎหมายมันเป็น อำนาจของนายทะเบียนขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของนายทะเบียน ท่านไม่ให้แล้วคุณจะทำไมอ่ะ คุณก็มาฟ้องก็ฟ้องไปก็ ไม่เกิดอะไรขึ้นมา โดยทั่วไปเนี่ย ปืนเนี่ยถ้ามันไม่ได้มีอานุภาพร้ายแรงหรือว่า ท่านดูแล้วมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอ่ะซื้อไป เฝ้าบ้านซื้อไป ใช้งานทั่วไปอย่างเงี้ย ท่านก็ออกให้อยู่แล้วล่ะ ปืนอะไรดี ที่จะออกง่ายๆก็ลูกซองลูกกรดลูกโม่ก็38อะไรอย่างเงี้ยครับ อย่าไป357หรืออะไรที่มันมีคำว่าแมกนัมอ่ะมันจะฟังแล้วท่านจะไม่ค่อยอยากออกให้เพราะว่ามันอานุภาพมันร้ายแรง แล้วคุณไม่ต้องไปเถียงกับท่านว่าโอ้ยมันไม่ร้ายแรงมันไม่ใช่นั่นไม่ใช่นี่มันผมบอกแล้วว่าเป็นดุลยพินิจของท่าน ท่านนายทะเบียนท่านเห็นว่ามันร้ายแรงก็คือแค่นั้นจบตรงนั้นคุณไม่ต้องไปเถียงไม่ต้องไปวิชาการอะไร ท่านออกท่านก็ออกท่านไม่ออกก็ไม่ออกก็จบ เวลา เราไป ยื่นขอเนี่ยก็ ไปขอกับหน้าห้องครับก็เสมียนอะไรพวกนี้ เราไม่ได้ไปโหเข้าไปพบท่านในอำเภอหรอกท่านงานยุ่ง ราชการท่านก็เยอะ จริงๆก็ คุยกับหน้าห้องท่านดีๆอ่ะ อยากให้เร็วหน่อยก็ ให้หน้าห้องชงเรื่อง เร็วๆ อย่างผมเนี่ย ผมหน้าตาดีไง แล้วก็ผมพูดมากคุยเก่งอ่ะ หน้าห้องท่านก็ ไปถึงปั๊บท่านหน้าห้องก็ไปให้นายเลย นอกจากนายไม่อยู่ก็คือนายอำเภอท่านไม่อยู่อ่ะก็อาจจะรอ ผมไปเช้านี่ ถ้าไปเลยก็ได้เลยอ่ะบางทีท่านไม่อยู่ก็ บ่ายๆมาเอา เพราะว่า ท่านกลับมาตอนเที่ยงหลังเที่ยง ท่านก็เซ็นเสร็จก็ผมก็ได้เลย คือผมไม่เรื่องมากไงไม่แบบหัวหมอไม่แบบโอ้โห ไปแล้วแบบกลางอะไรแบบนี้ผมไปผมก็ ไหว้สวัสดีครับ มาขอใบอนุญาตซื้อปืนครับ ก็คุยกันดีๆอ่ะ พี่นอกพี่เทา คุณไม่ต้องคิดว่าโอ้โหคุณใหญ่โตอะไรมาจากไหน มัน ถ้าหน้าห้องไม่เอาขึ้นไปให้ในอำเภอ มันก็วางอยู่ตรงนั้นล่ะ หรือเอาขึ้นไปให้ ท่านในอำเภอท่านไม่เซ็นให้ มันก็จบ ก็ลงถังไป บางคนโอ้โหไปแบบลีลาเยอะแบบใหญ่โต มันก็ คุณต้องเข้าใจระบบแหมเป็นคุณคุณก็ไม่ชอบ สมมุติว่าคุณขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะแล้วมีลูกค้ามา วางใหญ่โต จะอย่างนั้นอย่างนี้ เมื่อนั่นเมื่อนี่ รัดคิวทำให้ก่อนสั่งโอ้โหคุณอยากทำขายแม่ขนาดคุณขายของคุณยังไม่อยากทำเลย นี่ คุณไปคุยกับข้าราชการคุณก็ต้องให้มัน ไงอะ รู้ธรรมเนียมอะ ก็จะมีอีกว่าการช่วยราชการจริงๆก็เอาพูดกันง่ายๆว่าพิเศษอะเงินพิเศษอะ ควรมีไหม มัน แล้วแต่คุณ น้ำใจ คุณมีน้ำใจ ไหม คุณมีน้ำใจให้เขาก็มีน้ำใจให้คุณ แต่ผมเนี่ย อาศัยหน้าตาดี เป็นคนแบบสาวๆชอบทั้งสาวเล็กสาวใหญ่อะ ตอนเมื่อก่อนก็ เป็นคุณป้า อายุประมาณ ก็จะเกษียณแล้วล่ะ ก็อ๋อว่าไงจ๊ะ มาอีกแล้ว คราวนี้เอาอะไรล่ะ มาเดี๋ยวพี่เอาขึ้นไปให้นายเลย นี่ไม่ต้องใช้เงินครับเพราะว่าหน้าตามันดี คุยดี ไอ้บางคนเนี่ยโอ้โห ไปถึงนะ ผมลูกใคร รู้ไหมอ้าวเขา ไม่ได้ทำสำมะโนประชากรเขาไม่ได้ งานทะเบียนราษฎร์เขา งานอาวุธปืนคุณไม่ต้องไปว่าลูกใครหลานใคร โคตรเงาเป็นใครอะไรหรอกคุณก็ มันก็จะไม่ได้เอาอ่ะ บางทีก็ไปก็บอกผมเป็นทนาย นี่ถ้ามันไม่ได้นี่ผมก็จะฟ้องมันมี ผมว่าไปนั่งรออยู่โอ้โหมาถึงอายุก็มากแล้วตอนนั้นก็ 40-50 แล้วล่ะ มาถึงโอ้โหทำไมไม่ได้สักทีขึ้นวะขึ้นโวย ผมเป็นทนายนะอย่างนี้อย่างนั้น ก็ไม่ได้เขาบอกไม่ยังไม่ได้ขึ้นไปให้นายเซ็นเลย ทำไมไม่รีบอะไรอ้าวก็มันเป็น งานเขาคุณ ไม่มีอำนาจอะไรที่คุณจะไปสั่งเขา ใต้โต๊ะอ่ะเงินพิเศษอ่ะ มัน ไม่ใช่ว่าคุณให้นะแล้วมันจะได้นะ บางทีให้ก็ไม่ได้นะถ้าคุณไปไม่น่ารักอ่ะผมใช้คำว่าน่ารักดีกว่า แล้วก็ บางทีเนี่ย บางอำเภอเนี่ยก็เขาจะขึ้นชื่อว่าอันเนี้ย11เนี่ย เขาไม่ออกให้เขาเป็นเหมือนธรรมเนียมของที่นั่นเขาอ่ะ คือหน้าห้องเขาก็ ถูกสอนมาว่าถ้าขอ11ก็ไม่ออกให้อ่ะหรือถ้าจะออกให้ก็ต้องไปคุยกับท่านนายอำเภอโดยตรงไงเองอ่ะต้องรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องไปขอคุณจะต้องมีทำไม11ฮะ มันไม่ได้จำเป็นสมัยนี้เขายิง9กันเขาไม่ยิง11กันแล้ว คุณก็ไม่ต้องมีไม่ต้องอยากได้ ก็เอาที่เราได้ ก็ผมบอกแล้วว่าบ้านเรานี่ก็แสนจะสบายแล้วคุณยังจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็ไปเถียงว่ามันไม่ใช่อาวุธสงครามก็เขาไม่ให้ เขาไม่ให้ก็จบคุณจะไม่ต้องไปเถียงอะไรใช่ไหม การ ขอพวกนี้มันก็ไม่ได้ยากนะขอซื้อปืนเนี่ยมันไม่ได้ยากอ่ะผมว่าก็ง่ายก็ค่อนข้างสะดวกนะ ผมว่านะ สะดวกกว่าซื้อมือถืออีกผมไปรอเนี่ย ขอใบอนุญาตซื้อเนี่ยเสียเวลาน้อยก็ไปร้านมือถืออีกอ่ะ แล้วมันไม่ใช่ว่าโอ้โหผมไปถึงแล้วผมแบบว่าเอ้ย กูหลานรองนายกน้องรัฐมนตรีพ่อกูเป็นข้าราชการใหญ่นะไม่ผมก็ไปผมก็ธรรมดาพนมมือไหว้ท่าน หน้าห้อง ง่ายๆครับก็อย่าทำให้มันยากถ้ามันยากก็อย่าทำผมบอกเสมออะไรที่มันยากแสดงว่ามันผิดก็ไม่ต้องทำ ผิดแล้วจะไปทำทำไมใช่ไหม ก็พอได้ใบป.3 เสร็จก็เอาไป ที่ร้านเอาไปซื้อร้านเขาก็จะพาไปตรวจปืนอะไรของเขาอ่ะ ก็ เสร็จปั๊บก็เราก็เอาปืนกลับบ้าน ถึงเวลาเขาก็ส่งไอ้ป.4 มาทางไปรษณีย์ส่งใบอะไรไม่รู้มาทางไปรษณีย์ต้นขั้วแล้วเราก็เอาไอ้ใบนั้นไปตัดป.4 ที่อำเภออีกทีหนึ่ง ก็ง่ายๆครับมันก็ไม่มีอะไร อำเภอเนี่ย ผมว่ามันมีปัญหาอย่างเดียวคือที่จอดรถอะ เรื่องเนี้ย ถ้าเป็นที่ที่มันที่จอดรถเยอะๆหรืออะไรอย่างงี้ก็ไม่มีปัญหา แล้วตอนที่ไปเอาป.4 หรืออะไรเนี่ยคุณไม่ต้องแสลนเอาปืนขึ้นรถไปอะมัน <laughs> ไม่ต้องเขาไม่ดูหรอก เขาตรวจกันมาแล้ว แต่ก็แล้วแต่ที่นะ ก็สอบถามกันให้ดี ผมเนี่ยก็พูดแบบนี้ก็อยากจะบอกว่ามันไม่มีเหตุผลเลยนะที่คุณจะต้องไปซื้อปืนเถื่อนอะ ให้มันเป็นปัญหาคือชีวิตมันก็ยากอยู่แล้ว เราก็เอาที่ถูกกฎหมายมีกฎหมายอยู่ข้าง มีเพื่อนเป็นกฎหมายมีกฎหมายเป็นกำลัง เสริม คุณยังไงคุณอยู่ข้างกฎหมายคุณไม่ผิดหรอก เนาะ มันจะผิดมันจะมีปัญหาก็คือนอกจากเรานอกกฎหมาย เป็นศัตรูกับกฎหมายเป็นฝ่ายตรงข้ามกับกฎหมาย ปืนเถื่อนเนี่ยก็เลยบอกว่าเฮ้ยคุณจะไปซื้อทำไม ไอ้รับจำนำปืนก็อีก คุณรับจำนำมาคุณรู้ไหมว่ามันมีคำพิพากษาศาลฎีกามาแล้วว่าการรับจำนำเนี่ยเป็นการครอบครอง ก็คือคุณผิดกฎหมายอ่ะคุณครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตอ่ะ มันก็ เอาที่ถูกกฎหมายครับศึกษากฎหมาย ก่อน จะอยากมีปืนเนี่ยศึกษากฎหมายเกี่ยวกับปืนเยอะๆแล้วก็ไม่ต้องหัวหมอ เราศึกษาแล้วเราก็เอาตามที่กฎหมายท่านว่านั่นแหละแล้วก็เวลาไปขอซื้อ ไปขอป.3 ก็ทำตัวน่ารักน่ารัก พนมมือไหว้ครับผมครับท่าน มันจะง่าย แล้วถ้าเรามีน้ำใจ หน้าห้องท่านวัยรุ่นเพิ่งบรรจุ ชวน คุณน้องครับ ไม่ทราบว่า เลิกงานสักกี่โมงครับจะ รบกวนชวนไปรับประทานอาหาร เล็กๆครับ น้ำใจเล็กๆจากผมครับ อันนี้ก็ต่อไปเราไปขอนี่มันก็จะง่ายไงจะไวไงเพราะว่าเป็นคนคุ้นเคยกัน แต่มันก็ไม่แน่นะ มันก็ต้องดูด้วยว่าหน้าตาเรายังไง หรืออย่างตอนสมัยที่เป็นคุณป้าอย่างเงี้ยผมก็ คุณพี่ครับเราอย่าไปเรียกคุณป้าคุณยายอะไรนะ แกไล่เอาเลยนะไปถึงนี่ต้องคุณพี่ คุณพี่ครับอย่างนี้โอ้โหวันนี้แต่งหน้าสวยเชียวครับโอ้โหผมสวย ไม่ใช่ไปถึงโอ้โหคุณป้า ป้า มาขอใบปืนหน่อย อย่างนั้นใครเขาจะอยากทำให้ใช่ไหมต้องคุยหวานๆน่ารักน่ารักเอาเหมือนเวลาคุณจีบสาวอ่ะ คุณไปเรียกสาวอีป้าอีแก่อะไรไหมไม่ใช่นะ ก็ชมเขาหน่อยผู้หญิงก็ชอบไปชม ส่วนมากหน้าห้องก็ผู้หญิงทั้งนั้นแหละ เขาก็แหมเราก็ไม่ได้คิดอะไรกับเขาหรอกแต่ว่าเขาก็ แหมคนเรามันก็คุยกันดีๆอ่ะผมบอกแล้วคุยกันดีๆมันก็ง่าย ซื้อปืนเนี่ยพอได้ปืนกลับมาบ้านเนี่ยวันแรกเนี่ยที่เราเอาปืนออกจากร้านกลับบ้านมาเนี่ยเราจะขนไปไหนก็ได้นะ ไปได้ทั่วเลย ใช่ไหมเพราะว่าโดนจับขึ้นมาก็บอกว่าก็ผมเอากลับบ้านใช่ไหมให้ผมทำไงให้ผมทิ้งไว้ที่ร้านเหรอหรือว่ายังไงเราก็ขนไปไหนก็ได้ทั่วประเทศอ่ะ ก็มีเพื่อนผมไปโดนเอาปืนกลับบ้านบ้านมันไกลแม่งข้ามจังหวัด ปืนได้ปืนตอนบ่ายสามมันก็ไปนอนพักโรงแรมขับรถแล้วก็ไปนอนพักโรงแรมแล้วก็เช้ามากะว่าจะขับต่อไปโดนจับตอนเช้า มันก็คุยกันได้นะ เจ้าหน้าที่ท่านก็เข้าใจแหละเอาอย่างนี้มันไกลบ้านมันไกลเขาอาจจะบ่นทำไมไม่อย่างนี้ไม่อย่างนั้น ก็ปืนออกมาตอนบ่ายสามอ่ะ มันก็คงจะขนได้ไม่ทันในคืนนั้นหรอกใช่ไหมถ้าบ้านมันไกล เนี่ยผมว่ามันก็ง่ายๆอ่ะเราก็อย่าทำให้มันยากครับ การซื้อปืนก็ไม่ยากครับ ถ้าเรา น่ารัก ถ้าหน้าตาดีด้วยอย่างผมเนี่ยก็ง่าย โอ้ยอย่าว่าแต่นั่นเลยท่านนายอำเภอยังบอก หน้าตาดีมากเลยครับ คือ เราเข้าผู้ใหญ่ให้ดีอ่ะเน้นทางด้านนั้นแล้วสัมมาคารวะรู้ที่ต่ำที่สูงแหมท่านนายอำเภอท่านดูแลทั้งอำเภอ มันไม่ใช่ผมไปผมบอกโอ้ย เฮ้ยนายอำเภอ เราอ่ะหลานผู้ว่านะ หลานปลัดนะปลัดกระทรวงนะ โอ้ท่านบอกว่าสมัยไหนแล้วพอคุณ เราไม่ต้องไปเบ่งไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องผม ติดต่อราชการเลยเนี่ยคุณไม่ต้องไปเบ่งไม่ไปอะไรมันไม่มีประโยชน์หรอกอำนาจมันอยู่ที่ท่าน อ่ะนานเลยคุยเรื่องไม่เป็นสาระเลยเนี่ยผมคุยได้17นาทีแล้ว เอาละครับ เดี๋ยวก็วันหลังก็ มาคุยกันต่อเรื่องจะวันนี้ว่างๆ ก็จะมาคุยต่อแล้วกันครับเรื่องอื่นเรื่องนู้นเรื่องนี้ตามแต่ผมจะอยากคุยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ